สวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับวันนี้ผมมีข่าวอยากจะมาบอกกับทุกคนครับผมอยากจะชวนเพื่อนทุกคนนั้นมาเจอกันในงาน Shake and Sip ในวันที่ แปด มิถุนายนนี้ครับเป็นวันที่ผมเองก็รอคอยที่จะได้เจอกับทุกคนครับ Shake and Sip ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนๆอย่างใกล้ชิดแหละครับและผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมชวนกูรูหุ้นอีกสองท่านมากับผมด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆกูรูหุ้นเขาก็จะมาแชร์ทั้งประสบการณ์มุมมองแล้วก็มาเปิดเผยหกหุ้นที่ต้องมีอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับ ทั้ง Momentum Investor พี่ต้นคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนและ Technical Investor พี่หมอวินนายแพทย์รัชยุทธจีรพรประภานักลงทุนเสี่ยงเทคนิคขวัญใจมหาชน และผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนักลงทุนและผู้ร่วมก่อตั้งถามอีกกับอิกครับ จองที่นั่งได้แล้ววันนี้บัตรราคาเพียงห้าร้อยบาท แล้วพบกันนะครับ
นายกก็ ก็ตอนนี้เศรษฐกิจยังไม่ดียังฟื้นไม่ได้นะครับคุณเอกแต่ว่าก็เหมือนเขาก็พยายามที่จะเรียกความเชื่อมั่นนะครับ คือจริงๆเนี่ยถ้าเราดูนะครับคุณเอกครับรายงานของนายกปีนี้เปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยไม่มี นโยบายใหม่ นะครับคือไม่มีนโยบายใหม่ให้คุณอีกมามาพาดหัวข่าวอะนะครับมันมันค่อนข้างเป็นเรื่องที่เหมือนกับจะเดินทิศทางเดิม
อืม
นะครับก็คือมองว่าตอนนี้เป็นอย่างที่ผมบอกอะเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวเปลี่ยนผ่าน นะครับอดทนนะครับแต่ว่าถามว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้โฟกัสหรือ priority ของรัฐบาลมันไปอยู่ที่ไหนถ้ามันไม่อยู่ที่การฟื้นเศรษฐกิจ ถ้ามันไม่อยู่ที่การกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็เนี่ยไปอยู่ที่การลงทุนกับอุตสาหกรรมไฮเทค นะครับ แล้วก็เนี่ยก็จะมาที่ keyword ใหม่ละก็คือ new productive force นะครับก็คือเน้นเรื่องของยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยจะกลายเป็น priority หลักในทางเศรษฐกิจของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจ นะครับสมัยก่อนคนคิดว่า ตัวเลขการเติบโตสำคัญมากกับรัฐบาลจีนเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นเรื่องความสำเร็จในอุตสาหกรรมไฮเทคต่างๆที่จะเป็นตัวที่สำคัญต่อรัฐบาลจีนนะครับ
อืมอืมครับแต่การที่ท่านไม่แถลงซึ่งผมเข้าใจว่าตามธรรมเนียมเนี่ยจะต้องมีมีการคุยกันต่อถูกไหมฮะแต่ว่ารอบนี้ดูเหมือนจะไม่มีเนี่ยอันนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างครับ
คืออย่างนี้คือคือตามธรรมเนียมเนี่ยเอ่อพอเมื่อกี้คุณอีกบอกใช่ไหมว่าประชุมสองสภาถึงวันไหนวันไหนเนี่ยครับเอ่อวันสุดท้ายของการประชุมเนี่ยนายกจีนเนี่ยเอ่อจะออกมาตอบคำถามผู้สื่อข่าว นะครับอ่าก็คือเปิดให้ผู้สื่อข่าวยกมือถามคำถามแล้วก็อันนั้นน่ะถือว่าเป็นไฮไลท์ของการประชุมสองสภา นะครับเพราะว่ามีเรื่องให้ไปเขียนไปพาดหัวได้เยอะเลยแล้วก็จะมีคำคมจากนายกจีนนะครับ
อืม
เอ่ออันนี้เป็นประเพณีที่ทำกันมาสามสิบปี นะครับคุณเอกนายกจีนนี่ดังๆทั้งนั้นนะครับนายกจูหลงจีนายกหลี่เผิงนายกเวินเจียเป่านายกหลี่เค่อเฉียงทุกคนนี่เคยมีประโยคเด็ดๆจากการตอบคำถามนักข่าว นะครับแต่ปรากฏว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ายกเลิก นะครับแล้วก็ไม่ใช่ยกเลิกแค่ปีนี้นะครับคุณเอกเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยก็ไม่มีแล้ว นะครับซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นข่าวที่ที่เรียกว่า
อืม
ตกใจนะครับผู้สื่อข่าวต่างชาติ มากที่สุดนะครับในตอนเริ่มต้นของการประชุมสองสภา นะครับ ซึ่งก็มีการวิเคราะห์มากมายครับเหตุผลนะครับคุณเอก ก็ในเชิงการเมืองนะครับคุณเอกก็มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันแสดงว่าสีจิ้นผิงอาจจะต้องการให้มันมีเสียงเดียวที่ชัดเจน นะครับก็คือเสียงของสีจิ้นผิงนะครับไม่ต้องการให้ให้มีนายกมาแย่งซีนพูดง่ายๆนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยสมัยหูจินเทาก็จะมีนายกเวินเจียเป่านะครับสมัยสีจิ้นผิงช่วงแรกๆก็จะมีนายกหลี่เค่อเฉียงนะครับบางทีเราก็จะรายงานข่าวนะครับว่าสีจิ้นผิงพูดอย่างนึงเอ๊ะแต่นายกไปพูดอีกอย่างนึงนะครับเอ๊ะบางบางทีดูทิศทางแตกต่างกันหรือเปล่าก็คล้ายๆกับว่าสีจิ้นผิงเนี่ยไม่ต้องการอะไรแบบนั้นแหละนะครับต้องการให้มีเสียงเดียวมีผู้นำคนเดียว มีภาพเดียวที่ชัดเจนโดดเด่นอันนี้ก็ก็เป็นรหัส ในทางการเมืองนะครับ บางคนเนี่ย ก็มีการวิเคราะห์คุณอีกว่าคือถ้าอ่านข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาจะบอกว่าอันนี้มันต้องเป็นการตัดสินใจที่เพิ่งตัดสินใจเลย เอ่อเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้าประชุมเนี่ยเขามีสอบถามไปยังสำนักข่าวต่างๆนะครับให้ส่งคำถามที่คิดว่าจะถามตอนเนี่ยวันสุดท้ายของการประชุมเนี่ยมาให้ก่อน เพราะว่าจะได้ไปไปเตรียมคำตอบ นะครับ <laughs> ก็เลยมีคนที่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะสงสัยคำถามที่ส่งไปเนี่ยมันคงดูตอบยากหรืออาจจะดูว่าเอ๊ะตอบแล้ว <laughs> จะจะมีปัญหาหรือจะสร้างความเข้าใจผิดหรืออะไรหรือเปล่า นะครับอ่าก็ก็ อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับก็คือบรรยากาศเศรษฐกิจจีนที่ตอนนี้อาจจะอาจจะไม่ค่อยดีมีปัญหานะครับเอ่ออาจจะมีคำตอบซึ่งอาจจะดูว่าเอ๊ะตอบยากหรือว่าตอบแล้วอาจจะทำให้เกิดกระแสความเข้าใจผิดนะครับ อ่ะเอ่ออีกการวิเคราะห์หนึ่งนะครับเอ่อก็มีการวิเคราะห์ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยตอนนี้ต้องการความยืดหยุ่นทางนโยบายมากพอสมควร นะครับต้องการต้องการช่องว่างทางนโยบาย นะครับเอ่อไม่ต้องการให้อะไรชัดมาก นะครับเอ่อความหมายเนี่ยก็คือเราจะเห็นนะว่าไอ้คำแถลงของรัฐบาลจีนรอบนี้นะครับเอ่อที่นายกแถลงเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าชัดเจนน่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป้าหมายที่ก็รู้กันอยู่ว่าต้องเดินทางนี้อยู่แล้ว นะครับเอ่อเพราะว่าหลายคนบอกว่าอันนี้มันสอดคล้องกับสภาพภายนอกที่ผันผวนนะครับเอ่อถ้าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็คือนโยบายอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐก็ยังไม่แน่นอน นะครับแล้วก็เป็นปี แล้วก็เป็นปีเลือกตั้งสหรัฐด้วยนะครับหลายคนก็บอกว่าตัวรัฐบาลจีนก็อาจจะต้องการช่องในการที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายสามารถยืดหยุ่นได้ไม่ต้องการที่จะ พูดชัดเจนนะครับหรือฟันธงชัดเจนไปในทิศทางใดเวลาตอบคำถามผู้สื่อข่าวแต่เนี่ยด้วยปัจจัยทั้งหมดที่พูดมานะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือนี่แหละครับก็คือการแหวกประเพณี สามสิบปีก็คือจะไม่มีการที่นายกตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับ แต่ว่าโฆษกเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่ได้แปลว่าไม่มีตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างๆเนี่ยก็จะออกมาตอบนะครับ ตัวข้าราชการระดับสูงก็ยังจะมีการตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะครับ ยกตัวอย่างนะครับก็คือพรุ่งนี้ก็จะมีการตอบคำถามผู้สื่อข่าวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนหวังอี้นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นพาดหัว มีหลายเรื่องที่คงพาดพาดหัวได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่คนจับตามองครั้งนี้ก็คือจะมีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ด้วยหรือไม่นะครับ
การที่นะคุณสีจิ้นผิงเองอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของ dual circulation นะครับกับ common prosperity แล้ว แปลว่าเขาอาจจะไม่ทำแล้วหรือเปล่า นะครับ
โอ้ก็ทำครับก็เพียงแต่ว่าพูดน้อยลง นะครับ คือคืออันดับแรกพูดไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่เปลี่ยนนะครับเอ่อคือคือพูดง่ายๆคือทิศทางเนี่ยของสองนโยบายที่พูดเนี่ย common prosperity ก็คือหมายถึงว่าจะเป็นสังคมที่เท่าเทียมกันมากขึ้นนะครับคุณเอก เอ่อแล้วก็เอ่อ
อืม
dual circulation ก็คือเอ่อจะต้องเน้นนะครับเอ่อตัวตลาดภายในประเทศด้วยพลังการบริโภคภายในประเทศด้วยเอ่อไม่ได้เน้นแต่การส่งออกนะครับหรือตลาดข้างนอก เอ่ออันนี้คงไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าพูดน้อยลง นะครับเอ่อพูดน้อยลงเพราะว่าก่อนหน้านี้พูดเรื่อง common prosperity เนี่ยคนรู้สึกว่าไม่ไม่ดูไม่เป็นมิตรกับเอ่อตัวเอกชน ดูไม่เป็นมิตรกับบริษัทใหญ่นะครับอ่าก็ตอนนี้ก็พูดน้อยลงนะครับก็เรียกว่าเอ่อ ดูดันน้อยลงอ่ะนะครับต่อในทุนต่อบริษัทใหญ่ต่อเอกชนนะครับเอ่อเพราะว่าต้องการบรรยากาศที่เป็นมิตรมากขึ้นเอ่อกับภาคธุรกิจนะครับ เอ่อเรื่อง dual circulation นะครับเอ่อก็เอ่อพูดน้อยลงนะครับเอ่อเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับไอ้ตัวพลังการบริโภคภายในประเทศมันอ่อนแรงเนื่องจากปัญหาอสังหาเนื่องจากเอ่อการฟื้นตัวจากช่วงโควิดนะครับ เอ่อแต่ว่าตอนนี้ก็เลยมาพูดอันใหม่เนี่ยมากขึ้นนะครับก็คือ
อืม
new productive force ใช่ไหมครับเพราะว่าเอ่อบอกว่าเอองั้นตอนนี้เงินเราจะเอาไปทำอะไรอ่ะ นะครับเพราะว่าเงินเราเอาไปทุ่มให้กับเอ่อการฟื้นการบริโภคจริงๆก็คงทำได้แค่ระยะสั้นน่ะแล้วมันก็คงกลับมา drop อีกเหมือนเดิมอ่ะ นะครับเอ่อเงินเราจะไปเอ่อฟื้นเอ่อให้กับเรื่องของ คือเราถ้าเกิดเราบอกว่าเราจะไปตีจัดการจัดระเบียบธุรกิจอีกเนี่ยมันไม่ใช่เวลานะครับคุณเอกเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่ารัฐบาลจีนทำอะไรเป็นหลักก็ก็คือเนี่ยนั่งดูว่าข้อต่ออุตสาหกรรมไหนยังขาดนั่งดูว่าอุตสาหกรรมไหนมีโอกาสในอนาคต ลงทุนในไฮเทคอันเนี้ยเป็น priority ของรัฐบาลจีน แล้วก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าภาพที่นักลงทุนต้องรู้นะครับคุณเอก ก็คือเขาไม่ได้คิดจะกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้นะครับเขาไม่มีแผนกระตุ้นขนาดใหญ่แล้วก็โทนของนโยบายของเขาเนี่ยก็คือเอ้ยพวกเราอดทนกันตอนนี้นะครับเพราะเป็นช่วงเปลี่ยนจากของเก่าไปสู่ของใหม่แล้วตอนนี้เราจะทุ่มเต็มที่เลยกับการลงทุนในของใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับอันนี้ก็เลยจะเป็นภาพที่เศรษฐกิจปีนี้ก็น่าจะมีบรรยากาศที่ใกล้เคียงกับเศรษฐกิจปีที่แล้วดูจากอัตราการเติบโตก็ตั้งไว้ใกล้เคียงกันใช่ไหมครับร้อยละห้านะครับก็จะไม่ได้มีอะไรที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงทิศทางจากปีที่แล้วยังมีนัยสำคัญนะครับ
อืมครับเอ๊ะแต่อย่างก่อนอันนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องของโครงสร้างประชากรนะฮะอัตราการเกิดน้อยนะครับแล้วก็คนแก่เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับไออย่างไอตัว New Productive Force เนี่ยมันจะสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ได้ทันเวลาไหมครับกับโครงสร้างประชากรที่ที่เริ่มแก่แล้วฮะ
ครับคือคือคือมันก็ตอบโจทย์สองสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือถ้าแรงงานขาดแคลนมันก็ใช้หุ่นยนต์ ใช่ไหมครับใช้ automation ซึ่งมันก็ต้องมาจากไฮเทคนะครับ ตอบโจทย์ข้อที่สองก็คือถ้าประชากรไม่เติบโตแล้วการเติบโตทางเศรษฐกิจจะมาจากไหนก็ต้องมาจากเทคโนโลยีจับกับประชากรได้มากขึ้น นะครับคือยกตัวอย่างถ้าประชากรโตนะครับคุณเอกเศรษฐกิจมันก็โตโดยอัตโนมัติแต่ถ้าประชากรไม่โตเนี่ยมันก็ต้องแก้โดย ใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพ แรงงานนะครับดังนั้นเนี่ยมันยังไงก็ตามเนี่ยก็ดูเหมือนเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นตัวที่จะตอบโจทย์นะ ทางออกของปัญหาเชิงโครงสร้างของจีนนะครับรวมทั้งปัญหาภายนอกด้วยนะครับก็คือสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีกับฝรั่ง นะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราบอกว่าเออเราแข่งกันในเทคโนโลยีที่ฝรั่งเก่งอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซมิคอนดักเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเรื่อง เอ ไอ ก็ตามเนี่ยนะครับเอจีนก็ดูเหมือนก็ก็ตามทันก็ต้องตามตามทันก็เอ๊ะต้องใช้เวลานะครับแต่ตอนนี้จีนต้องไปกระโดดเล่นสมรภูมิใหม่ๆ นะครับที่ผมยกตัวอย่างเรื่องรถยนต์ อี วี เรื่องแบตเตอรี่เรื่องโซลาร์เซลล์นะครับแต่จริงๆก็รวมถึงเรื่องใหม่ๆอย่างควอนตัมนะครับอย่าง generative เอ ไอ นะครับเอ่อ blockchain นะครับเอ่อคือผมคิดว่าพวกอุตสาหกรรมใหม่ๆที่มันเริ่มต้นพร้อมกันทั้งสองฟากเนี่ยเขาจะทุ่มสุดตัวเต็มที่ เอ่ออย่างที่สีจิ้นผิงบอกอะนะครับว่า forward looking คือมองไปในอนาคต นะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อต้องเสริมข้อต่อให้มันสมบูรณ์ด้วยใน supply chain ของเมืองจีนนะครับ